คุณผู้ชมคะและการชุมนุมทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันที่ได้เห็นภาพที่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาออกมาชุมนุมแสดงจุดยืนทางการเมืองโดยเฉพาะการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์อาจจะเป็นคำถามนะคะว่าแล้วการสื่อสารหรือว่าผู้ปกครองพ่อแม่เห็นด้วยรับรู้อย่างไรกับการแสดงออกของนักเรียนระดับชั้นมัธยมเหล่านี้ค่ะควรจะมีแนวทางการพูดคุยกันอย่างไรเพราะว่าเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับลูกหลานที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองในรูปแบบนี้ค่ะคุณวิภาปิ่นแก้วไปรับฟังการสื่อสารภายในครอบครัวหนึ่งนะคะระหว่างแม่กับลูกถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ
คุณแม่ว่าไงสนับสนุนหรือว่ามีความคิดต่างหรือคุยกันยังไง
เขาค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนิดนึงครับเพราะว่าโอ๊ยประเทศเรานี่คนคิดต่างนี่จะต้อง
เป็นห่วง
ยากอยู่ยากอยู่ยาก
โดน อยู่ยากหรืออะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องนั้น
ฮะ
เป็นห่วงแต่เข้าใจ
ครับ
ไม่ถึงกับว่าห้ามทำอะไร
อืมอืม
ก็ตักเตือนกัน
นิด นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม
อืม
คุณพ่อคุณแม่เป็นไง
ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะแต่
ไม่ค่อยโอเคเหมือนกัน
ใช่เขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแหละค่ะเพราะแบบเราอาจจะต้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็เข้าใจในส่วนนั้นแต่ก็แบบอยากให้เขาเข้าใจในส่วนของเราบ้างแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังเป็นขั้นตอนที่กำลัง พยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่
จูนกัน อันนี้ผมคิดว่าสำคัญผู้ใหญ่
อืม
นี่เป็นเสียงสะท้อนของนักเรียนบางส่วนที่พูดถึงกรณีการเห็นต่างทางความคิดที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของพวกเขา
ใช้อิทธิพล
อยู่ระหว่างการปรับตัวเข้าหากัน และสิ่งที่พวกเขาพยายามส่งสัญญาณแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อต้องการให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ถึงปัญหา
ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะขั้นแรกผู้ใหญ่ต้องเข้าใจเด็กแล้วก็ มองให้คุณค่าเห็นคุณค่าของความคิดเห็นของเด็กๆเราไม่ต้องเชื่อ 100% ก็ได้ค่ะว่าเขาคิดถูกผู้ใหญ่ไม่ต้องเชื่อหรือทำตามสิ่งที่แบบเด็กๆบอก 100% ก็ได้เพียงแต่แค่เก็บเอาไปคิดแล้วก็ให้คุณค่ามันให้น้ำหนักกับสิ่งที่เด็กๆพูดเท่ากับที่ฟังเสียงของผู้ใหญ่พูดอะค่ะ
ขณะที่บางครอบครัวพร้อมสนับสนุนยอมรับความคิดเห็นของลูก เช่นครอบครัวนี้ ลูกศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัย บางเรื่องมีมุมมองแตกต่างกัน แต่พวกเขามักจะพูดคุยกันด้วยเหตุผล บางเรื่องต้องมีการตัดสินใจ แม่ก็จะปล่อยให้ลูกลองคิดตัดสินใจด้วยตัวเอง และคอยเป็นที่ปรึกษาให้ลูก
เคารพอะเคารพความคิดของเด็ก เขาจะยังไงก็ได้ คือแล้วแต่เขาอย่างเรื่องเรียนเนี่ยอย่างเรื่องการเลือกแม้กระทั่งเลือกการเลือกแผนการเรียนอะไรเนี่ย แม่จะให้คำแนะนำเขาเท่านั้นเองที่เหลือเขาต้องเป็นคนตัดสินใจและแม่จะไม่เข้าไปยุ่งเลย ทุกอย่างการทำกิจกรรมของลูกในมหาลัยหรืออะไรการคบเพื่อนเราไม่เกี่ยวยกเว้นเขามีปัญหาเขาจะมาปรึกษาเราเราก็จะให้คำแนะนำเขาไปทีนี้ก็อยู่ที่เขาว่าเขาจะตัดสินใจทำยังไงเท่านั้นเอง
เช่นเดียวกับมุมมองทางการเมืองที่ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นของลูกเพราะเธอมองว่าหากปิดกั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ห่างกันการพูดคุยเรื่องอื่นๆก็จะลดลงด้วย
พ่อแม่จะค่อนข้างจะข่มเด็กเนาะ ว่าตัวเองมีความคิดที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นเด็กเขาก็หลีกเลี่ยงด้วยการที่เขาไม่คุย พอไปเหมือนกับไปข่มเขามากๆเนี่ยห้ามเขามากๆปรามเขามากๆหรือไปดุเขามากๆเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่พูดทุกเรื่องเลย มันเป็นประเด็นเหมือนกันเนาะจากเรื่องการเมืองมันสู่เรื่องอื่นๆไปทั่ว
บางคนเนี่ยก็จะไม่กล้าพูดกับที่บ้านแล้วก็เบี่ยงเบนเรื่องที่คุยไปเลยแล้วก็จะไม่คุยเรื่องการเมืองแบบนี้ หรือก็มีอีกแบบหนึ่งคือ ก็จะเป็นแนวแนวเดียวกับบ้านของเราอะครับก็คือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเหมือนกัน
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ขยายช่องทางให้แจ้งข้อมูลหากนักเรียนถูกคุกคามจากบุคลากรในโรงเรียนและเจ้าหน้าที่ ผ่านมา2วันมีนักเรียนร้องเรียนแล้ว90คนส่วนใหญ่80%เป็นกลุ่มชู3นิ้วผูกโบขาวและร่วมชุมนุมแฟลชม็อบที่เหลือเป็นกลุ่มที่ถูกข่มขู่คุกคามจากบุคลากรในโรงเรียน และจากการเก็บข้อมูลหลังการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกหลังวันที่ 18 กรกฎาคม ถึงวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา มีเยาวชนร้องเรียน 43 คน พบลักษณะการถูกคุกคามในเชิงนโยบาย เช่นเขตพื้นที่การศึกษาสั่งห้ามนักเรียนร่วมชุมนุม ห้ามใช้สถานศึกษาชุมนุม ให้ครูทำรายงานการจัดกิจกรรมของนักเรียน เพื่อปิดกั้นหรือตรวจสอบการทำกิจกรรมในโรงเรียน